เอาอีกเพลงหนึง
เล่นแบบ บ่ยอมเลยบ่ แบบลักษณะว่าคือยังนั่งเล่นกันธรรมดาสามคนเนี่ย
บ่ได้ยินเด้อาจารย์
บ่ได้บ่ได้ก็สร้างคือบ่ได้ซีเรียสคือหมายถึงว่าทางแบบ เอ่อคือคอนเทนต์เฮาลักษณะว่า มารวมวงกันเล่นแหมบ่ได้ว่าเฮาสิอัดคลิปแบบดีๆแหมเข้าใจบ่ เป็นลักษณะว่าตอนนี้หมู่เจ้ามาซ้อมกันเล่นอยู่ฝั่งน้ำจังซี่นะเป็นแบบโซกันสิเดินเรื่องจังไดก็เดินจักสองสามเพลงคือให้มันได้แปดนาทีแล้วก็จังขึ้นไมค์แล้วจังตัดคลิป
เพลงไหนก็เพลงที่สองเพลงไหนก็ว่าหันว่า
หลายๆรอบ
ชวนชุ่มดงดงดงไม่ยังเกาะ
เอาหลายๆรอบ
คือคือเป็นลักษณะว่าสามคนนี่นะส่วนกันซ้อมนะเว้าโซกันซ้อมแบบธรรมดาบ่ต้องบ่ต้องห่วงกล้องทั้ง
ชุ่มสวน จบแล้วเนาะชุ่มสวน
กระบาด
เอาไปอีกก็ได้
เอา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 แบบบรรยากาศแบบมันเฮาบ่ต้องเก่งแบบ
เอาเงาของเขาก็ได้
แบบนั่งอยู่วงเหล่าเหรอหรือวงผ้าเข่าจังซั่น
เอาสามรอบก็ได้
เอา
เพียงหนึ่ง